วันนี้ผมจะไปยิงสตรีมเมอร์ ไป
<coughs>
เฮ้ย เดี๋ยว อืม เฮ
เอาเป้ล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าอย่าแอคอย่าแอคไม่ต้องแอคหรอกมาเลยดีกว่าไม่ต้องแอคให้มันเสียเวลาคือมาเลยดีกว่าน้องโอ้โห
ย เออ
เฮ้ยเฮ้ยอัดตัวอัดตัวน้องอัดตัว โห สองควง
อันนั้นผมเพี้ยนด้วย
มาดิ มาดิ
ไม่ต้องควงตี
มาดิแล้วก็มาดิ อ๊อฟ
ข้างหลังน่ะอยู่ข้างหลัง
มึงมาเลยดีกว่าอย่าพูดทำทำเพลง
เฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยแป๊บนึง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 
เอาเลย เอาเลยอย่ากลัวดิวะ มาดิจ๊อบ
เฮ้ยเม็ดเดียวไปดิเม็ดเดียวไปดิ
มึงมองตากูดิจ๊อบ จ้อง จ้องตากูจ๊อบแล้วกูให้เม็ดเดียว เมื่อ
ผมว่าผมโดน
ชิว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  มาดิ แล้วมาดิเข้าหัวไปดิ แล้วมาดิเข้าหัวไปดิ แล้วมาดิ
ทุกคนเห็นไอ้หนุ่มสุดหล่อนั่นไหมครับ ใช่ครับ นั่นแหละ ผมเอง
ไม่ต้องชกเดี๋ยวไปหาเองนะไม่ต้องชก ต้องพูดทำทำเพลงแล้วก็มาเลยดีกว่าน้อง
ต่อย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 บวกไหมบวกไหมบวกหน่อยบวกหน่อยบวกหน่อยบวกบวกบวก
นี่เอาไงกูว่าไอ้สัตว์เว้ย
อ่าบวกสวย โอเคคนดู
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้บอกก่อนวงก็บีบแหลกที่หาย
เหี้ยเข้าวงก็ไม่ให้เข้าเป็นเหี้ยเลย
แหลกเกิน ยิงไม่โดน เอ้ยใจเย็นเพื่อน
ปัญญาอยู่ไว้วอปี
เออหัวแตกไปดิเรียบร้อยหนึ่ง ชิวๆนะ
มาดิกล้ามทอง เดี๋ยวจะล่วงเป็นกอง
อุ้ยมาดิ
เฮ้ยตายผมตายเฮ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงกล้ามทองอ่ะช่วงเป็นกองไหมล่ะ
เอ้ยกูยิงเขาหัวมาเต็มเต็ม
นี่ไงน้องผมเองน้องนี่นี่คนนี้พี่ผมพี่ผมเป็นไงโดนพี่ผมเก็บ
สปิตเตอร์อะไรเนี่ยชื่อมันเนี่ยเอาไปดิเฮ้ยเอาไปเลย
เหลือไข่ต้ม
กูเหลือใจแถววะ